สวัสดีครับ ยามเช้า ทุกท่านของ FC ของคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ครับวันนี้ผมก็ตื่นเช้าทุกวันอยู่แล้วครับ ก็มาส่งงานนะสำหรับ FC นะครับลูกค้าที่อยู่เมืองไทยที่สามีเสียชีวิตไปนะครับ แล้วก็ ผมตามเงินให้นะครับผมก็เจอแล้วล่ะ ผมเจอแล้วนะแล้วก็อันนี้ลูกค้าอีกคนหนึ่งไม่เหมือนที่ 80 พันนะ เจอแล้วแต่ผมก็ต้องติดต่อไปว่าเขาทำงานอยู่ที่ ผู้ควบคุม การขึ้นลงของสายการบิน ของสวิสแอร์นะครับที่เจนีวานะฮะตอนนี้ผมก็ เขาทำงานที่นั่นจนเกษียณแล้วก็ปลดเกษียณแล้ว ตอนนี้ก็ เจอเงินแล้วนะครับผมก็มาเดินเรื่อง แล้วจะส่งจดหมายนี้แบบลงทะเบียนให้นะครับผม สำหรับลูกค้าที่อยู่เมืองไทยนะครับ หลาย ๆ ท่านที่ติดต่อผมมาที่บอกว่าคุณชัยสามีของดิฉันเสียชีวิตเนี่ย ไม่ได้เงินตั้งหลายเดือนเนี่ย สมควรที่จะทำยังไงบ้างก็คือว่าผมต้องการแค่ใบแต่งงานเท่านั้นเองนะครับผมส่วนเอกสารต่างๆ เดี๋ยวผมจะมา หาเองที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็เดินเรื่องให้ทุกอย่างนะครับผมแต่ FC ที่อยู่เมืองไทยต้องเข้าใจก่อนว่าการทำงานของผมอะ ผมพยายามที่จะ เต็มที่จากการทำงานให้ได้เงินเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าที่นี่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไม่สามารถได้เฮ้ยฉันจ่ายวันนี้ อีก2-3อาทิตย์ฉันได้เงิน อันนี้ผมไม่สามารถทำได้นะก็ต้องเป็นตามขั้นตอนนะ ต้องอนุญาตให้ FC เข้าใจก่อนว่า ขั้นตอนของการทำงานของเราคือ ไปตามเรื่องนะครับไม่ใช่ว่าฉันจ่ายเงินแล้ว ฉันต้องการอาทิตย์หน้า ฉันต้องได้เงินแล้วมันเป็นไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับ FC นะครับโอเค เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปที่ ไปรษณีย์ นะครับผมแล้วก็ไปส่งเอกสารให้แล้วกันนะครับให้ FC จากนั้นก็เดี๋ยวก็ ดูว่าเขาจะติดต่อไงบ้างนะครับ จากนั้นก็จะเดินเรื่องต่อไปเนาะ นะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ